สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม GTA ห้า หรือ GTA ห้า นะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยในขณะที่ผมยังไม่พร้อมที่จะ cast เกม เพราะเนื่องมาจากว่าร่างกายเนี่ยยัง มีอาการของลองโควิดอยู่นะครับ โปรเจกต์หนึ่งที่ผมกำลังทำอยู่ครับ ก็คือการแปลศัพท์นะครับ เกม GTA ห้า ครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นเพื่อลอง recheck อีกรอบหนึ่งครับว่า ในศัพท์ที่ผมแปลเนี่ย ใช้ได้ไหมหรือว่าถูกต้องหรือว่ามีตรงไหนที่ต้องแก้ไหมนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะเล่นโดยที่ไม่ได้พากไปนะครับ แต่ว่าจะอัดคลิปไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูในเรื่องของศัพท์ต่างๆครับ เพราะว่าคิดว่าบางทีแล้วเวลาเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มองศัพท์ อาจจะมองไม่ทัน นะครับ แล้วก็จะได้อัดคลิปไว้เพื่อเช็คนะครับว่ามีตรงไหนที่ต้องแก้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะครับ ใน อี พี แรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดเป็นตอนๆไปก็แล้วกันครับ โดยที่ใน อี พี นี้จะเป็นในส่วนของ ตัวเนื้อเรื่อง อี พี ศูนย์แล้วกัน ก็คือเป็นในส่วนของ Prologue นะครับ โอเค ตอนนี้เดินทางมาถึง เก้า ปีที่แล้วครับ เหตุการณ์เมื่อ เก้า ปีที่แล้วก็พวกไมเคิลนะครับ เข้ามาปล้นแบงค์นะครับ ตอนนี้ภารกิจคือต่อให้เราหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อทำการจุดชนวนระเบิดนะครับ โอเค ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามีตรงไหนที่มันดูแล้วติดขัดในเรื่องของภาษาอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกแก้ได้นะครับ เราก็ เอ่ออย่างที่บอกไปนะครับว่ารอบนี้เนี่ยผมจะเล่นเพื่อ recheck ในส่วนของศัพท์ที่ผมแปลนะครับว่าถูกต้องไหมหรือว่ามีตรงไหนที่จะต้องเอ่อเปลี่ยนหรือติดขัดหรืออะไรอย่างนี้ไหมนะครับ เราก็ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้แจกนะครับในส่วนของศัพท์ภาษาไทยนะครับ ก็เนื่องมาจากว่ายังแปลไม่เสร็จนั่นเองก็คือผมจะแปลไปแล้วก็เล่นไปเพื่อ recheck แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ต้องแก้ไขก็จะกลับไปแก้กันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค
For us all to enjoy.
ก็ตรงนี้เนี่ยภาษาผม ไม่ได้แปลแบบ <laughs> ค่อนข้างจะเถื่อนนะครับ ก็คือเอาแบบกลางๆไปก่อนนะครับ ก็คือ บางทีแล้ว กลัวว่าเดี๋ยวเผื่อน้องๆหนูๆจะเอาศัพท์ไปเล่นแล้วมันจะมีคำหยาบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามไม่ใส่พวกคำหยาบ เยอะเกินไปก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยครับ
Time for grieving later.
Yeah, you got that right.
โอเค ต่อไปก็หนีครับ ถึงเวลาหนีแล้วกด A ค้างเพื่อวิ่งครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยผมใช้ในส่วนของจอย controller ตัว Xbox นะครับ ตัว ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Xbox นะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าใช้จอย พี เอส สี่ เนี่ย เอ่อ มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์อะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเล่นผ่าน Steam นะครับ โอเค ต่อครับ
Fuck, you hear that? Sirens! Fuck the cops! T, hit the shutter switch!
ก็จะเห็นว่า <laughs> จริงๆแล้วศัพท์ เอ่อ ต้องเรียกว่าสบถเนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับ
Get out of the way or suffer the consequence!
โอเคต่อครับ ต่อต่อ
We bring it to 'em!
ก็ตอนนี้จะเป็นอยู่ในช่วง เอ่อ เรียกว่าสถานการณ์หลบหนีนะครับ แล้วก็เหมือนจะผิดแผนด้วย ไม่คิดว่าตำรวจเนี่ยจะบุกเข้ามาเยอะขนาดนี้
We keep going forward!
โอเค เอาเมื่อกี้ผมลืมดูเลยกด reload กดอะไร อ๋อ มันน่าจะ auto ครับ เหลืออีกหนึ่งตัว ปึ๊บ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  เรียบร้อย อ๋อ ยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับ ไป เดินไปยิงไปเลย อยู่ไหน อยู่ไหน
Be an idiot!
ดูจากในเรดาร์แล้ว รู้สึกจะเหลืออยู่หนึ่งตัวครับ
Get in their faces!
อ้าว อ้าว อยู่ไหนเนี่ย ทำไมผมมองไม่เห็น
We got a window.
โอเค ช่างมันครับ ถือว่าตายแล้ว ไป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 
Bring 'em! This is fucked, man!
ก็ตรงนี้ ผมยังไม่อ่านศัพท์นะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะค่อยไป recheck ย้อนหลังอีกทีนึง ตอนที่ดูคลิปวิดีโอเล่นจบเรียบร้อยแล้วนะครับ
Blame the pricks who called you out here!
ปึ๊บ เฮ้ยเพื่อนทำไมไม่ออกมาเลยเพื่อน เร็วๆเร็วๆตอนนี้ภารกิจนะครับ วิ่งไปขึ้นรถครับ มา ตุ้ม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  ตุ้ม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 เรียบร้อย ไปเร็วไปเร็วให้ไว ไปครับ รถเราจอดอยู่ครับ ไม่ต้องสนใจรถตำรวจอีกสองคันที่ขับ เอ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น โอ้โดนยิง รอสมาชิกครบก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนะ เร็ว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  ไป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 
Jeez, what took you so long?
ทำไมนานจังหุบปากแล้วครับรถไป
Drive! Did you see that shit? Fucking put that bitch's face against the glass.
ไปครับ
See that? Yeah, you're a real
ก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครดูแล้วตรงไหนแปลแบบติดขัดหรือว่ามีประโยคหรือคำพูดที่ที่มันดูดีกว่าสามารถคอมเมนต์แก้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เพราะว่า เอ่อ ผมจะได้เอาไปแก้ในศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าการแปลศัพท์เนี่ย เอ่อเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นโปรเจกต์แรกเลยที่ผมเนี่ยได้ทำการทดลองแปลเกมนี้ดูนะครับ เราก็ ต้องบอกว่าประสบการณ์เนี่ยยังไม่มีมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการแปลค่อนข้างจะยากครับ คือมันยากตรงที่ว่าเราเนี่ยไม่เห็น ในส่วนของประโยคนะครับ ว่าประโยคเนี่ยเขาพูดกันตอนไหนหรืออะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้บางทีแล้วผมอาจจะต้องแปลแบบกลางๆไปก่อนนะครับ ประมาณนี้โอเค ภารกิจตอนนี้คือ
Coming our way!
ขับรถไปเรื่อยๆครับไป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  ขับไปเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจยัง ไม่รู้ครับ
I'm believing this bird when I get eyes on it.
ปึง
Shit, shit, roadblock!
ถนนโดนปิด เลี้ยวโอเค cutscene ครับรถไฟมาปึ้งเรียบร้อย
You guys all right?
ก็ย้ำกันอีกทีนึงครับตอนนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อเก้าปีที่แล้วครับ ก็กลุ่ม
Hey, stick to the plan.
ต้องบอกว่ากลุ่มอันธพาลครับไปปล้นแบงค์ครับตอนนี้เหลือมาเพียงแค่สามคนครับ
Come on.
ก็จะมี M ก็คือไมเคิลนะครับ T เทเวอร์ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นแบรดนะครับ
Where the fuck's the chopper?
และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับปึ้งเรียบร้อยครับ
The fucking feds! Someone must have fucking talked! All right, Brad's gonna be fine.
อ่าใช่ครับตัวนี้แบดเรียบร้อยครับปึ้ง และไมเคิลครับที่ดูเหมือนว่าจะโดนยิงเช่นเดียวกัน
T, you gotta get out of here! I ain't gonna leave you, Mikey! Go!
ไปไปไม่ต้องห่วง
Bleed out.
ตามแผนตามแผน ใช่ครับก็สำหรับใครที่พอจะรู้เนื้อเรื่องของ จี ที เอ มานะครับ รอบนี้มีคนหักหลังครับในกลุ่มเพื่อนฝูงที่ไปปล้นแบงค์ด้วยกันและคนที่หักหลังนั่นก็คือไมเคิลนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่แล้วในส่วนของ Prologue หรือตัว ภารกิจนำเรื่องตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสอน tutorial ซะมากกว่านะครับการยิงการนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับการวิ่งการ control ต่างๆนะครับ ตรงนี้ ก็อ๋อโอเคผมก็จะบอกก็ยิงไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะตัดเข้า cutscene ครับ สุดท้ายเหลือเพียงแค่คนเดียวเออผมกำลังดูเหมือนมันจะไม่ได้เอากระเป๋าเงินมาด้วยใช่ไหมครับ ใช่ทิ้งเงินทั้งหมดไว้เลยแล้วก็เงินทั้งหมดก็ อยู่กับศพ ของแบดแล้วก็ไมเคิลที่ ยังไม่ตายนะครับประมาณนี้สุดท้ายเทเวอร์ก็ หนีไปได้ครับ แล้วก็ cutscene ฉากต่อไปนะครับจะเป็นฉาก เอ่อเรียกว่าทำพิธีศพของไมเคิลนะครับพอจบ cutscene ตรงนี้ผมจะขอตัด อี พี นี้ไว้ก่อนเลยนะครับเราก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับใน อี พี หน้าผมก็จะค่อยๆตัดเป็น อี พี ไปแล้วกันแล้วก็จะแปลเป็น อี พี อี พี ไปหลังจากนั้นก็ค่อยมา recheck เล่น recheck กันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ยังไงฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับแล้วก็ลากันไปด้วย cutscene ฉากงานศพของไมเคิลครับที่เสมือนว่า จะตายไปแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะมีฉากเนี่ยครับที่เขามา ยืนดูนะครับ พิธีศพของตัวเอง ก็ลากันไปก่อนนะครับ ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับ มี อี พี ต่อไปแน่นอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
But we know that you will show mercy to our friend.